สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะหนูกับน้องก็กำลังจะไปกินขนมเค้กกันที่ร้าน Audrey นะคะ วันนี้หนูก็ลากน้องมาเป็นเพื่อนนะคะคาร่าแชร์โหลเร็ว Hi Hi Hello <laughs> ตอนนี้นะคะหนูกับน้องก็มากินที่ร้านอาหาร Audrey นะคะ ขอเมนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เออเฮ้ยนี่น่ากิน
อะไร Orgy
Apple Apple cider soda ขอเป็นอยากกินอะไร
ไอกินไม่ได้กินเจ
ใช่ค่ะ คือน้องเขากินเจอะค่ะ น้องเขาก็จะกินไข่ไม่ได้นมไม่ได้อะไรพวกนี้นะคะ
ขอเป็น apple cider ได้ขอบคุณค่ะ
และของหนูหนูขอเป็น Milo Volcano Fruit Cake แล้วกันค่ะ คาร่าค่ะทำไมคะถึงกินเจเหรอคะ
เอ่อเพราะว่าคาร่ารักสัตว์ค่ะ ก็
พี่ก็รักสัตว์แต่ทำไมพี่ไม่กินเจเหรอคะ
เพราะว่า you ไม่ได้ research ไงคะว่าเขาเอาเนื้อสัตว์มายังไง
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว
เนี่ยไมโลของโปรดอยู่ไม่ใช่เหรอเจสซี่
มา
Your favorite.
หนูชอบไมโลมากค่ะชอบไมโลกับโอวัลตินค่ะ น้ำป่นคือโอวัลตินเย็น
อืม
ตอนอายุเท่าไหร่ยูอายุสองขวบปะไม่ถึงประมาณขวบนึงแล้วหนูอายุประมาณสามขวบอะค่ะ หนูอะเอาไอ้ขวดขวดนมอะค่ะ ไปตีหัวน้องนะคะเพราะน้องเขาคือเหมือนว่าร้องไห้ดังมากแล้วก็รำคาญมากนะคะ
ไม่ได้ร้องเลย
ร้องยูร้องยูจำได้เหรอไม่ได้ คือน้องเขาร้องไห้ในห้องครัวค่ะ หนูก็เลยเอาขวดน้ำไปตีหัวน้องน้องก็ร้องดังไปอีกมามีก็เลยเข้ามาดุหนู
ตีหัวทำไมถ้าร้องอยู่อะ <laughs> แบบมันอยู่ในอารมณ์อยากตีคนใช่ไหมอยู่
ไม่รู้ร้องรำคาญอะ ใช่ค่ะแล้วการที่เราเป็นลูกคนเดียวอยู่ดีๆมีอีกคนนึงอะคือแม่ก็ไม่รักเราเท่าเดิมอะ
จำได้ไหมตอนไปว่ายน้ำอ่ะป๊าป๊าบอกว่าเอา armband ไหม
เออใช่
ไม่เอาไม่เอา
แล้วหนูก็จมน้ำค่ะ คือ armband คืออะไรนะไอ้ห่วงยางที่ใส่ตรงแขนนะคะทำให้ลอยๆ แล้วหนูก็ บอกกับป๊าว่าหนูไม่อยากใส่ เพราะหนูเก่งไงคะ เพราะหนูมั่นใจตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
อันนี้ประมาณสามขวบเองไม่ใช่อยู่สามขวบ
สามขวบ แล้วป๊าหนูก็คือแบบว่า ได้เลยค่ะ โยนหนูเข้าไปในสระเลยค่ะ หนูจมเลยค่ะ แล้วป๊าก็มา save หนูทีหลัง เริ่มจะอิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่งออกกำลังกายมาก็เลยยังไม่อยากกินหนักมากเท่าไหร่นะ ช่วงนี้ก็กำลัง healthy healthy อยู่นะคะ ก็กินพอหายอยากก็พอเนาะ สำหรับวันนี้ก็ special guest ของเราน้องนะคะ ก็ขอลากันไปก่อนแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย